หลังจากที่เรา
สวัสดีค่ะ
ทานข้าวเสร็จนะคะเหมือนจะมีอะไรนะคะทุกคนก็
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดชาแนลนะคะเนาะ
ลุกขึ้นมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตั้งกล้องกัน เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะว่าจะมีอะไร นะค่ำนี้นะทุกคน
แล้วโอ้
ตั้งค้างเปล่า
ยืนเลยเนาะยืนเลย
ก็กราบสวัสดีนะครับ FC ทุกท่านนะที่เคารพรัก ก่อนที่จะเข้านอนเนาะ
ครับผม
นะครับผมก็ได้มี ข่าวดี
ก่อนที่จะนอน
นะครับแจ้งให้ทราบ
มีอะไรแป๊บนึง
ก่อนเข้านอนจะได้หลับฝันดี กันทุกคน นะครับ <coughs> เดี๋ยวเพื่อความมั่นใจดูอีกทีก่อน จับโทรศัพท์ขึ้นมาแบบนี้นะ FC ข่าวดีนี่ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อืม
ใช่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเดี๋ยวเปิดไลน์ดูก่อน นะโอ้ไลน์รู้สึกว่าเน็ตมันจะช้าช้าไปหน่อยนึงเนาะ ข่าวดี เมื่อกี้เน็ตยังเร็วๆอยู่เลย
อ้าว
เปิดไม่ได้เลยไลน์
รอลุ้นข่าวดีกันอยู่นะครับ
รอกันก่อนนะทุกคน <laughs> ทุกท่านนะคะ
มีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบใน FC
เรารอลุ้น
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะนะครับพอดีว่าเราไม่มีเวลามาแจ้งเลยเนาะ เอาละนะครับผมว่าคิดว่าน่าจะจำได้อยู่ แบบ
จริงหรือเปล่า
จะดูเพื่อความมั่นใจเฉยๆ
อย่าพลาดเหมือนที่แล้วนะ
ดูไลน์เข้าไม่ได้เลยเนาะ เน็ตมันไม่ดีเนาะ
นี่ค่ะต้องวิ่งแล้ว วิ่งหาเน็ต
เน็ตช้ามากเลย FC โอ้เหมือนจะเกือบเข้าได้หมุนๆหน่อยนึง มีข่าวดีแจ้งให้ทราบ
พารัมทำทำ
เกี่ยวกับอะไร
โอ้โอเค
ก็
เรารู้แล้ว
ยังไม่รู้อยู่นะครับผม
รู้แล้วรู้แล้ว
รู้แล้วนะครับ
มีข่าวดีแจ้งให้ทุกคนได้ทราบ
นะ พร้อมกัน
แทนแทนแทนแท
โอ
น นี้่ ก็คือ ผู้ใหญ่ใจดีท่านไม่ประสงค์ออกนาม
ค่ะ
นะ มอบเงินให้ 1,000 บาท
อือฮึ
เพื่อเอาไปเป็นค่ากับข้าวทีมงานเรา
ว้าว
นะ ก็เราก็จะได้เก็บไว้ไปซื้อกับข้าวกินเนาะ
ว้าว
หรือไม่ เราอาจจะซื้อข้าวสารพรุ่งนี้ เพราะว่าเห็นยายนางไปซื้อข้าวสารอยู่ในหมู่บ้านเห็นมีอยู่เนาะ แต่เราอาจจะไปดูสักกระสอบนึงเนาะเผื่อแบบมีเมนูอะไรที่ต้องกินใส่ข้าวเหนียวนะ เพราะที่บ้านเราไม่มีข้าวเหนียวเลยอาจจะเป็นอย่างนั้น อาจจะซื้อข้าวเหนียวมาสัก300เนาะ นะครับ
อันนี้
นี่นะ
อันนี้จากใครคะเอ่ยชื่อหรือเปล่า
อันนี้ท่านไม่ประสงค์ออกนามแต่
อ๋อ
เกินให้แบบ ของที่เคยส่ง5 ลังอ่ะ
อ๋อ
ก็คงเดิม
รู้หรือยังอ๋อใช่ไหม
อ๋อเลย
อ๋อเลยใช่ไหม
ถึงบางอ้อเลยค่ะ
ของ ลังใหญ่ๆน่ะ
เอา
ใช่ นะก็
ตุ๊กตาใหญ่ๆด้วย
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะครับนะรวยแล้วก็ขอให้รวยขึ้นไปนะ
อ่า อือฮึ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสา
อ่าสาธุ
ธุยัง ไม่หมดนะ
หึ
ยังไม่หมดนะ
ยังมีต่อนะทุกท่าน
ยังไม่หมดนะครับ
เมื่อช่วงกลางวันจำได้ไหม คุณแม่วารุณี มอบเงินให้จำนวนหนึ่ง
อือฮึ
เพื่อที่จะไปซื้อที่นอน
อ่า
นะซื้อ ที่นอนให้ยายนางแล้วก็ซื้อ กาน้ำร้อนเนาะ กาต้มน้ำร้อนนะฮะมอบให้ยายนาง
อืม
แล้วเงิน ที่ ไปซื้อของไปซื้ออะไรเนี่ย มัน เหลืออยู่750 บาท
อื
นะ 750 บาทแล้วทีนี้
ม
ทางคุณแม่วารุณีก็เลยมอบให้เป็นสมทบให้เป็นค่ากับข้าวเลย
โอ
นะทั้งห้มด750 บาทนะครับก็
ค่ะ
ขอขอบพระคุณคุณแม่วารุณีมากนะครับ
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะนะครับ
ค่ะ
ก็ ค่ากับข้าวของเรานะเราก็เก็บไว้กินร่วมกันเนาะ
ค่ะ
นะครับ <coughs> นี่นะ FC ส่วน พี่บ่าวกับพี่เอกเนี่ยช่วงเช้ากับช่วงเย็นอ่ะส่วนใหญ่เขาจะอยากกินข้าวกับครอบครัวมากกว่าเราก็จะได้กินร่วมกัน ครบทีมจริงๆก็ช่วงเที่ยงเนาะ นะครับ ก็ พรุ่งนี้น่าจะได้ลุยเนาะ น่าจะได้มุงหลังคาพอมุงหลังคาเสร็จตรงนั้นก็น่าจะไม่เปียกแฉะนะ เราก็กองทัพมันก็ต้องเดินด้วยท้องอ่ะแหละ
ใช
พ่อเรามีงบค่ากับข้าวอะไรแบบนี้เราก็ จะได้กินข้าวแบบอิ่มท้องจะได้มีกำลังทำงานกันเนาะ นะครับก็ได้บุญนะได้บุญด้วยกันนะ
ค่ะ
งั้นกี่นาทีแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะเนี่ย
เป็นยังไงบ้างล่ะ
ไอ้ที่พูดมาเนี่ยคือจะได้8 นาทีนะ FC ไม่มีอะไรนะ
พี่แดงบอกว่าอาหารเราก็หมดแล้วนะ
อ่า
ตอนนี้กับข้าวเราหมดบ่
ใช่
ได้
หมูมีไหมไม่มี
หมดหมดเลย
หมูไม่มี
หมดทุกอย่าง
ไก่ก็หมด กันอันซี่โครงอะไรหมูก็ไม่มีเนาะ
มาทันพอดีเลย
แสดงว่าพรุ่งนี้เช้าใช่ไหม
ผู้ใหญ่ใจดี ใช่
พรุ่งนี้เช้าทุกคนนัดกัน ต้องตื่นมาเพราะว่าถ้าตื่นเช้ามันตลาดวายนะ
อืม
ก็คือเรายังไม่ต้องอาบน้ำก็ได้ เราตื่นไปเอาของก่อนเนาะ
อือฮะ
ดีไหม
ดี
เราตื่นมาสัก ตี 5ดีไหมตี 5ไหวไหม ออกตี 5นะ
ตี 3ดีกว่า
พรุ่งนี้ค่อยจะไปหาเห็ดนะ
ออกตี 5นะ
ตีห้า
ไปกันแต่เช้านะตลาดน่ะ
เท่าไหร่ตีห้าเท่าไหร่อย่าตีห้าเป๊ะเลย
ตลาดอ๋อตลาดกุสุมาน
ตีห้าเป๊ะเลยเหรอ
ถ้าออกสายอ่ะตลาดมันไม่ค่อยมีของมันจะวาย
อ่ะตีห้าเป๊ะก็เป๊ะ
ตี 5เป๊ะเรารีบไปซื้อแล้วก็รีบมาแล้วก็ค่อยไปหาเห็ดดีไหม
แล้วแต่
เพราะว่าตอนนี้หมูเห็ดเป็ดไก่เราเหมือนจะหมดแล้ว ก็ต้องไปหาซื้อเอาไว้กิน
ใช่
ถูกต้องไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็ต้องไปซื้อหมูเห็ดเป็ดไก่อาจจะพรุ่งนี้อาจจะมี700-800อ่ะ
เครื่องปรุงผักอะไร
จะได้ซื้อ ใช่
วัตถุดิบต่างๆที่เรายังขาด
วัตถุดิบ เพราะว่าจริงๆอ่ะกับข้าวอะไรเนี่ยเห็นเรา 3-4 วัน 2-3 วันเราซื้อทีเนาะมันกินหลายคนใน FC
อืม
เนาะมันก็จะหมดเร็วเรากิน3มื้อนะเราไม่ใช่กินมื้อเดียวนะเราทำกับข้าวจากตรงนี้ไปเลย
เช้าเที่ยงเย็น ใช่
นะอันนี้คือประหยัดสุดแล้วแต่ถ้าเราไปกินที่ร้านเนาะไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหรือเกาเหลาเนี่ยโอ้แพงนะมื้อหนึ่งประมาณ300-400อ่ะ400เนาะ
ค่ะ
รอบก่อนเรากิน400กว่าบาท 480 490ต่อมื้อนะถ้ากินกันจริงๆอ่ะ
ใช่ อ่า เฉลี่ยตกประมาณ400แหละ
ใช่เพราะฉะนั้นนี่คือแบบประหยัดเรากินทำจากที่นี่ไปกินหน้างานอ่ะมันประหยัด
อื
save ค่าใช้จ่าย
ม ค่ะ
เงินเราซื้อหมูเห็ดเป็ดไก่เนี่ย
ใช
700-800นี่ก็กินได้หลายวันเนาะ
่
2-3 วันได้นะ
ค่ะ
ใกล้ใกล้หรือยัง
ยัง
ได้แล้ว
เออโอเคขอบคุณที่รับชมครับผม
โอเคครับผมก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีมีแต่ความสุขความเจริญครับ
ก็ประมาณนี้เนาะ
ค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
ผม ฝากไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่